มือหนีสิผ้าไปเบื้องคว่มนารักของโอบาสรู้เญี่ป่นที่อยู่เฮียนไก่กันที่เมียาคอยไปเว้าพื้นคอยสู้เล่าฟังพอไก่มือคอยสิยญาเลเกากระเป๋าหนังอีแคร์เล้วก็กระเป๋ายี่ห้อของประเทศอังกฤษมั้งเอามาะฝากให้ปุ้มบอกว่าอย่าบอกเมียาเด้อเรากะเย้าให้เมียน้าให้ตาปุ้มว่าสั้นเราบอกว่าบอกว่าเป็นกําลังใจให้ปุ้มเด้อี่นี่ก็ฝากบอกเมียเจ้าน้ำบ้านนี้ปุ้มกับผัวกระเลเบ้ากันบ้าสกั่นก็ออกไปซสื้อของฝากให้เล่าซะขอบคุณนำใจของเล่าที่มีให้ปุ้มเว่าถึงเมียาก็จากสีั่น ่นีหรือสีหยางอยู่แย่งแน่อันนี้ปุ่มกะบอกเข้าใจเล่าคือกันเป็นหยังเล่าคือกลับมาหักปุ่มแทนที่สีเซียคัมเมยาวาแต่กลับมาเห็นใจเฮาหลายกว่าขอบคุณหลายๆยายย่างหน่อยกะมิเจ้านี่ละที่เห็นให้ปุ่มหูว่าผู้เท่ายูย่ปุ่นท่านเจ้าก็มีความใจดีบ่แมนหน่อยเด้อพี่น้องこんにちは、้าพี่ลูกสัน

はいとまたこっちに来たら寄って。うう、ううかな、なななな大丈夫、自信持って、いいいいい人間ーじゃねねええけけけんんんんんんには気をつあああああよ、よだ本当もりがととござましたそそここれ、のの子、 24。2 4 2二2 4じゃうちなうちの普通でもしてんやいけんはいいんけどいやいやもうもうほんとにいいよあのな履かんのよ破かんでこれどうするっていってうち近所にもやったんやけどこれから寒くなるけんなこれらじゃんけん大い夫履けるかなお姉ちゃんこれさこれから仕事に行く時寒いじゃの

またああきれいですね、旦那さん。いよ、うん、わかるかららけはうちののもはいいんだけどにこここ靴ナンバーってしてし、うん、それとこれとじゃ これは、ね、あの上、上の子は障害じゃけど、下の子はまともなんだけど、これ、はい、で、履け見ても履き方がわからん。<ー>こう、っ一応分かんなこれ。ね、これもサラじゃけん。すごいですね。スリーじゃけん、ここがあんまり熱い靴下履いても、これで、これがここで、チャップで。あ<ー>あ。履かんやつは履かんない。あ、これ、ちょっと、ゴミのあれが入っとったか。 เียแหลกเอาของฝากไม่ให้เล่าเล่ากะสิบลบพี่น้องบอกว่าสู้ๆเด้อทานนี้กะสิเป็นกําลังใจให้ส่วนของฝากที่เจ้ามาฝากคอยเจ้าก็กินโลกาสิได้มีแห้งแข็งแรงเปียได้กับประมานนี้ละพี่น้องเพราะว่าเพื่อนกับมีลูกพิการกี่จริงเล่ากับมีลูกสาวอยู่สองคนดูความที่ว่าเล่าอยู่กับลูกพิการว่าถึงกับพิการท่างสมองซื่อๆดอกมั้งปุ่มกับโบเคยเห็นเล่าว่าเล่าก็ได้เข้าใจปุ่มว่าสั้นว่าถึงกับรู้สึกดีลายเติบอยู่ดอกพี่น้องเสียวของฝากไม่ให้เล่าว่าสั้นเจ้าเบิ้งดูละพี่น้องคอยได้ของฝากกลับนมาต เกือบเราซื้อมาให้ลูกสาวเราเด็กอ,อมาลูกสาวเรากับพี่การทางสมองมีเสืกผูกรองเท้าผูกว่าเปลี่ยนกระสูนว่าสัน้นเราก็เลยมีของให้ปุ่มลายเลยใส่ได้พอดีทั้งเบิดเลยพี่น้องปากเราก็บอกว่าสูด้อสูด้นมีว่าหลายเถียวอีลีพี่น้องเวลาเราก้มขอบคุณปุ่มนะโอ้ยนะปากเราเจี๋ยเป็นหอดตุ่มปุ่มกับ,บ่าย่มแพร่เื่กันดิพี่น้องเวลาปุ่มกลมกับไผ่ยามให้มันซ้ำตุ่งกิ่งใจเราย่านแพร่เราจังไดบุ่พอดีกําลังว่าสีออกมาเราบวคั่งใจจังบี้อเเาากัสยมให อโอ้เล่าหนาลา<ม>อีเล<อ>ี้คนใจดีจังสี่ข่อยคือบ่ได้มาเปลี่นเมียในหือจำบ่นดำด้วยพี่น้องพ่อปุ่มกับผัวกับพอดบ้านแล้วเรายังนําเอาเสียไปให้อีกอยู่ได้ว่าเฮียนอยู่ติดกันใกล้กันคือว่าห<อ>ันละเมียปุ่มนี่ก็ดีเนาะขนาดว่า80ดสิบเได้พี่น้องต่กี่ลงมาถิงขยะสามารถถิงขยะซื้อๆลอกกระลุล่มจน,ขนแขนหักได้ใส่เล็กดามประมาณ10บกว่าอันแต่พ่อปัดยางมาเบาพื้นเฮ้าขนาดเฮียนเข้าเจ้าไก่กว่ามองถิงขยะเมียปุ่มกับย่งอุตส่าห์ย่างเมื่อใดโดยที่บ่ลมบ่ท้าลงเลยจากมีดโอ้เงื้ใจความสามารถ 康贝雅、可儿丽。